สาวครับพาไปด้วยครับ
รถมันมีสองที่นั่ง ให้กูขึ้นไป <laughs> ขึ้นยังไง
ก่อล้อมา
มันไปไม่ได้ พี่เอาเมียพี่ลงได้ไหมผมขอขีบเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ดิพี่
โอ้เสีย100,000เลยอะ
ถ้ายอมเสีย100,000เราจะอันนี้ เขาจะคุยอะไรหรือเปล่าข้างหลังอ่ะเราวิ่งตาม
เขาเป็นเพื่อนแกไหมเอาดีแกเลยโกหกเราได้แล้ว
อ๋อคือเพื่อนอะไรเหรอเรามาคนเดียวเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็เราจะเล่าเรื่องประสบการณ์อายุตอนอายุ29ให้ฟัง
อ่าเล่ามา
ก็บอกก่อนว่ามันก็เกิดขึ้นช่วง 29
พอจะเล่าแล้วเสียงแกไหมมันเป็นออ t ติมัสพามอ่ะ
ฮัลโหล
โอเคไหนเล่าดิ
ฮัลโหล ก็ตอนอายุ20ทุบเล่าก่อนเดี๋ยวเราจะได้เดินคุยกันไง
หรอ อ่ะเล่าดิ
เราจะได้เดินคุยก็ชุบเราดี
ชุบอะไรไม่มีที่ชุบ เพิ่งมาเอง ไปไว้เพื่อนพาไปส่งเผาหน่อยไอ้นี่ที่ไม่รับกู คนดีปะเนี่ย
ก็เราจะเล่าต่อนะ
<laughs> อ่ะเล่ามา
ได้ก็เราเกิดเราไม่ใช่เราเคยมีความอะไรที่บ้างใช่ไหม
อะไรแกวะแป๊บนึงแกค่อยๆเล่าก็ได้ดูเหมือนว่าเสียงแกน่าจะไอ้แกเจ็บคอหรือเปล่าเนี่ย
เจ็บฮัลโหล
โอเค
ก็ แบบเราก็มีแฟนใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็คุยกับเขาได้ประมาณ3 ปี
โห 3 ปี
แล้วทีนี้ แล้วก็แบบเราก็แบบไปหาเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ก็เลยกันสักพัก
มึงพูดอะไรวะเธอ ผมครับ โอ้โอ้ย ขอบคุณครับ อันไหนคือพาวะพากูมาส่งร้านตัดผม
โหลเฮียพาวไม่ใช่ตรงนี้นะนี่
นี่ตรงนี้เหรอ
อีกตรงหนึ่ง
อ๋อ นั่นนะอันนั้นนะเพื่อนเธอเราว่าแล้ว
ใครก่อนเรายังไม่รู้จักเลยจะให้เราไปคุยด้วย
เพื่อนเธอไปไว้เพื่อน ถ้ามันไม่รู้จักไม่เอาศพแกไปหรอก แกมาเหลี่ยมเราเถอะ
แต่เราจะรู้ได้ยังไงอะเรามาคนเดียวอะ
เราไม่ชอบคนเหลี่ยมเลยว่ะ35แกมันโกหกเรา ลงรถไม่ได้ <laughs> เหี้ยอะไรของมันวะ อยู่ยากแล้ววะ <laughs> กลัวมันเริ่มอยู่ยากแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะ อีป้ามันเป็นใครวะ เชี่ย รถกูไม่แรงแต่กูก็พยายามแซงไว้ไอ้เหี้ย <laughs> รถแม่งแข่งไงกับ เฮ้ยเพื่อน
มาจอร์เช่
snipe stream กูหน่อยดิ
อ๋อจอร์
snipe stream จอนหน่อย
ก่อน
มีตีนมีตีน <laughs> ไอ้เหี้ยมันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยรถแม่งแรงเว้ยแกจะหนีเราทำไมวะ
อ๋อรถเราน้ำมันหมดอ่ะ
เรื่องราวเราแม่งยังไม่รู้จักกันเลยวะ
มางั้นขับรถไปด้วยเล่าไปด้วยนะใช่ไหม
มาเด
มา
ไหนอะ
ก็ขับ
ไอ้ปางข้างแกคือใครวะ
ใครอ่ะฮัลโหลเขาบอกว่าเพื่อนเขาหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
แกรู้จักกันอะ
ฮัลโหลพี่สาวเพื่อนพี่ไปไหนหรอ
เราฟังเสียงแกแล้วก็รู้แล้วว่าแกเป็นคนยังไงเว้ย
ฮัลโหลพี่สาวเพื่อนพี่อ่ะ
เราฟังเสียงแกแล้วก็รู้แล้วแกเป็นคนยังไง
เราเป็นคนยังไงหรอ
ตอแหล <laughs> มึงมันตอแหลไงแกมันตอแหลเว้ยเชี่ย มึงหลอกผู้ชายไปทั่ว ลำยอง เชี่ย แกมันหลอกผู้ชายไปทั่วเว้ยแกอะ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ได้ไง
แกพอเหอะ35แกแม่ง เราแม่ง fail เว้ย
เอาอย่างนี้ได้ไงหรอ
เราแม่ง fail เว้ย เราแม่ง fail เว้ยแกกลับไปใช้เจลวะเชื่อ เฮ้ย รถพัง แกทำเราทำไมวะ อีสัตว์ เอโอช่วยกูดิเฮีย
ฮัลโหลแล้วเหรอ
อะไรแกเรียกฮัลโหลแล้วนะ ฮัลโหลหลายๆรอบอ่ะ เฮ้ยมันจะพังแล้ว แม่เชี่ยกูมีรถแรงๆบ้างนะ <laughs> โหเนี่ยแล้วมันพังแล้วเห็นไหม แล้วก็
รักของเราล่ะ
อะไรนะ
รักของเราอ่ะ
เราไม่มียาแล้วเราแม่งตายอีกแล้วชีวิตเราอะ
งั้นไปกับเราไหม
แกเลยทำเสียงอ๋ออย่างนี้ได้ไหมอะแกคุยอะไรดีๆได้ปะ
ไปกับเราไหม
ไม่ไปแล้วเราแม่งนอยว่ะ
ไหนบอกซ่อมไม่ได้ไง
ก็ตอนแรกมันซ่อมไม่ได้ แต่ตอนนี้มันซ่อมได้แล้วหนังตอแหล
โอเค งั้นเราก็ไปกัน
รถกูไม่แรงแต่กูว่านี่ไงเจอกูฮึบนี่ไงนี่ไง นี่ไง แล้วกูแม่งเฟรนช์กระโปรงเช ชิกโปเชชิกโปเช เจอกูอ้อมหินเจอกูอ้อมหินเฮ้ยแกจะตามเรามาทำไมวะฮัลโหล แกตามเรามาทำไมเนี่ย เฮ้ยพอได้ละ เราแม่งเจ๊แค่นี้เราแม่งก็
ไม่คือ รถเราไม่
เราขอยาได้ปะ
อะไรนะ
ขอยาได้ปะ ขอยาเลยได้ไหม หรอ ตาแหล <laughs> นะตาแหล <laughs> ขอยาได้ไหม
อะไรเหรอ
อย่ากลับมาหลอกกันเลย แก รู้บอกเราจะบอกให้เว้ยแกกระต่ายหมายจันแต่ไม่มีใครหรอกที่จะหมายแกนะตอแหล <laughs> เฮ้ยพวกกูมาแล้ว เอาเว้ยเพื่อนเอาแม่งเว้ย เชี่ยพวกกูมาแล้วเว้ยเอาแม่งเว้ยลามันเว้ยลาเว้ยเพื่อนไอ้คันขาวแล้วเพื่อนเอามันเว้ย เอามันพวกกูมาแล้ว ที่จะขโมยไรได้เลย เอามันเว้ยเพื่อนอีนาตอแหลนี่เอาให้หนัก เอาอีนางงูพิษนี่เว้ย เชี่ย อีนางงูพิษอยู่บนเขาเว้ยเอามันเอามันเอามันเว้ย เอามันเอามันสวยเพื่อนสวย รถสวัสดิการแม่งชนกันเว้ยนี่ไงพวกกูมาแล้ว เอามาเว้ยเอาอีนางตอแหลหนักเว้ย เชี่ย แม่งทำนายใหญ่เรา ไปเว้ยเพื่อนลุยต่อไปเชี่ย แม่ง พวกกูมาแล้วสัตว์ถึงกูจะตามไม่ทันแต่รถกูน้ำมันหมดเว้ย โอ้ย เยี่ยมพวกกูไปนะไปนะไปเว้ยไปเว้ย โหแม่งขนาดนั้นเลยวะ โอ้ยรถพวกกูซิ่งจัด น้ำมันหมดแล้วเว้ยเธอน้ำมันหมดแล้ว
ก็ของเราเหมือนเราเหมือนกันนะ
แกจอดเลยดีกว่าวะเราว่าแกจอดเลยดีกว่า แกคงรู้ชะตาแกใช่ป่ะว่าแกต้องเจออะไรอ่ะ
อย่าลงดิ
ไม่ลุมเว้ยแกรู้ป่าวว่า
เฮ้ยอย่าลงเลยดิ
แกทำมาเฟียเลียเป๊ะเว้ยแกทำมาเฟียเลียเป๊ะเว้ยแกทำมาเฟียเลียเป๊ะเว้ย เอาเว้ยเพื่อน ไอ้เชี่ยรถกูแม่งกระโปงไม่ผ่านเลย ถึงรถกูกระโปงแต่กูก็ซิ่งไปได้เว้ย รถน้ำมันหมดว่ะเพื่อน รถไม่มีน้ำมัน รถไม่มีน้ำมันโอ้โหเหี้ย โอ้ดูดิ ดู เฮ้ยรถไอ้เหี้ยรถมันน้ำมันหมดเว้ย รถแกแม่งชะงักแล้วเว้ยรถแกแม่งชะงักแล้วเว้ย รถแกแม่งชะงักแล้วเว้ย มันเป็นงักงักมันเป็นงักงัก แล้วว่าแกจอดแต่ว่าแกไปไหนไม่รอดแล้วเว้ย แต่ว่าเอ้ยลงเว้ยลง
ไม่
จะรีบไป
ทุกคน
ลงเว้ยจะไปไหน
ไหน ลงมาลงมาลงมา
ลงแล้วลงแล้ว บอกให้ว่า
ลงเลยลงเลยลงเลย
เราบอกว่า
ลงเดี๋ยวนี้
มาหลอกเฮียเว้ยมาหลอกเฮียเว้ยมาหลอกเฮียเว้ย มาหลอกเฮียเว้ยมันเห็นเฮียเป็นเท่าหัวงู
ขี้จู้เหรอขี้จู้เหรอ
มันเห็นเฮียเป็นเท่าหัวงูเว้ย
กระจายเหรอ
เออ
จู้เหรอ
เรื่องกระใจเฮียวะน้อง
โอ้ยเอ็งจะเรียกพวกทำไม
ทำไมทำอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนี้
บอกแล้วบอกแล้วอย่าทำเฮียเห็นไหม48ก็มีหัวใจเว้ย48ก็มีหัวใจเว้ย
ไอ้เหี้ย
48มีหัวใจเว้ย
ถุงย่นก็มีหัวใจ
โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยอย่า
เอ อถึงไข่เฮียห้อยก็มีหัวใจเว้ย
ลงเลยลงเลยลงเลย
ใช่
อย่าเราเสียเราเสีย
ลงมาลงมาลงมาเอ้ย
โอ้ย ลงเว้ยลงเว้ยลงเว้ย
ลงมา ดีกว่าลงมาดีกว่าให้โอกาสให้โอกาส
เราไม่ต้องลงมาเคลียร์เว้ย เออลงมาเคลียร์กับเฮียเถอะเว้ยลงมาเคลียร์กับเฮียเถอะเว้ย
โลเดี๋ยวนี้โลเดี๋ยวนี้
ลงมาเคลียร์กับเฮียเถอะเว้ยตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เฮียแม่งสุดว่ะ ไปเว้ย
ไอ้เหี้ยน้ำมันจะหมดเหรอเพื่อน
ลงมาเคลียร์กับเฮียหน่อยเว้ย
โอ้ยเนี่ย
บอกแล้วบอกแล้วสะ
โลเลยเออโลเลยโลเลย
เฮ้ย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 มึงกำลังจะโดนปล้นรถเว้ยกำลังจะโดนปล้นรถ ตอนนี้แป๊บนึงโอเคถือว่า
ล็อกล้อด้วยล็อกล้อด้วยล็อกล้อแล้ว
เรารถเว้ยเรารถเว้
แก้
ย
ว
หมดแล้ว
โอ้ยอย่าทำเราเลย
เฮ้ยแกจะไปไหนได้อีกวะฮะ
โอ้ยอย่าทำเราเลย
แกไปไหนได้อีกครับบอกแล้ว
โอ้ยอย่าทำเราเลยอย่าทำเราเลย
แกบอกมาแกอายุเท่าไหร่วะ
ฮัลโหลอย่าทำเรา
โอ้ยเสียงอ้อนแกใช้เราไม่ได้หรอกว่ะ
อย่าทำเราอย่าแทงอย่าแทงคุยก่อน
แกอายุเท่าไหร่วะตลกอ่ะ
35เอง
ใช่
น้องว่าไม่ใช่ว่ะแกมันโกหกเราอ่ะ
โอ้ยอย่าทำเราเลย
แกเปิดบัตรมาดิ
โอ้ยอย่าทำเราเลย
เออมึงก็เปิดสิบัตรอ่ะ <laughs> เปิดบัตรมา
ฮัลโหลดูดิแกรวมเราอะเราจะอยู่กับใคร
แกเปิดบัตรมาได้ละ
เราอยู่คนเดียวพี่สาวคนนั้นก็ทิ้งเราไปแล้วอะ
เพื่อนเองแหละไม่ใช่พี่สาวเองหรอก
เปิดบัตรเปิดบัตร
เปิดบัตรมา
เปิดประตูเสียดีๆเด้
โอ้
ฮัลโหล
โห
อะไรเปิดบัตรมา
เอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นดิวะ
เปิดบัตรดิเปิดบัตรดิเฮ้ย
อย่าสั่นเว้ย
เอาบาทมาเว้ย
เออ
ตอนทำเฮียไม่คิดหรอวะ
เฮ้ย
อย่าแทงฮัลโหลอย่าแทง
อะไรแค่ได้ยินเสียงฉัน
เปิดมาดิบาท
เฮ้
เปิดบัตรมาเว้ย
มา
ย
อย่า
เอาบาท
เฮ้ย
แทงเราบอ
มา
เปิดบัตรไอ้เฮีย
กว่าอย่าแทง
ตุกติกเหรอ
ดูเว้ย
เปิดบาทมาดิวะ
ตุกติกเหรอ
เปิดบัตรไอ้เฮียดู
อย่าแทงไงบอกว่าอย่าแทงไง
เปิดบ้านเล
เปิด
เปิดบัตรดิ
อย่าแทง
เปิดบัตร
ย
บัตรเปิดบัตรไอ้
อย่าพีไล่
เลย
เฮียดูคนเดียวก็ได้เดี๋ยวที่เหลือ
ดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวที่เหลือนั่นเอาดูเอา
เหมือน
มา
ให้เฮียเหรอ
มาดิเปิดมา
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เขา
เปิดมา เปิดมาดิ
ไหน
เอ้ยถ้ายังลีลาแทงตายแล้วไปเดี๋ยว
อย่าทำเราเลยแค่นี้เราก็เจ็บแล้วใจเราช้ำหมดแล้ว
ใจกูไม่เหลือแล้วถ้าใจมึงช้ำ
อย่าหาอย่าเพิ่ง
<laughs> นี่เปิดซะ
เรายังไปเที่ยวเขากันอยู่เลยอ่ะ
เขาก็เฮียอะไรให้กูตายแล้วนะเร็วเปิดมา
ก็เองตกเขา
ทำเสียงกระเสาได้ไหม
เปิดบัตรเปิดบัตรเปิดบัตร
เราพยายามช่วยแล้วอ่ะ
เปิดบัตรเรื่องจบ
เร็วๆเปิดมา
เอ้ย
เออ
ลุกขึ้นมาไม่ให้นางเว้ย
เปิดดิวะ
อย่าเลยจะต้อง
เฮ้ยเปิดเดี๋ย
เปิดดิวะเปิดดิวะ
<laughs>
เปิดดิวะ
บอกให้เปิดไม่เปิดเหรอวะ
อย่าทำอย่าทำ
เดี๋ยวกูจะเปิดหน้ามึงไอ้บ้า
เปิดได้เฮ้ย
เปิดดิ
สวย
เปิดเลยกันไอ้เหี้ย
เปิดดิ
เปิดดีๆไม่เปิดวะ
อ่า
เปิดดิเปิดบัตรดิ
เปิดดีๆไม่เปิดวะเฮ้ย
เปิดบัตรมาจะไม่ถึงกับชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยควักเหรอควักเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ย
ควักเหรอควักเหรอควักเหรอ
เฮียโดนไม่ได้เฮียโดนเฮียตาย
อย่าอย่าทำเรา
อย่าทำเฮียอย่าทำเฮียทำเฮีย
อย่าทำเรา
ไม่ก็เอาบัตรมาดูดิจะได้ไม่ทำ
เอาบัตร
อ๋อก็ใจเย็นๆสิเรา
โชว์บัตรโชว์บัตร
นะเปิด
เปิดให้
เก็บไม้เก็บไม้
เปิด เก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเปิดมา
ก็ ทำไมอะคนไทยต้องรังแกกัน
เปิดมา
เออเปิดบัตรเปิดบัตร
เปิดช้านะเฮีย
อย่ากระเซาอย่ากระเซา
แป๊บนึง
เดี๋ยวนี่เปิดบัตรมา
เอ้ยลุกขึ้น
อย่า
เปิดบัตร
มาเปิด
เพิ่ง
เออ
มาเว้ย
ถีบดิ
เอ้ยเพื่อนมาเว้ยเพื่อนมา
เฮ้ย
เฮ้
เจ็บ
เพื่อนมา
ย
อ๋อ
เฮ้ยใครมีปืนยิงเพื่อนมันลงมาไหม
อืม
ไม่มีว่ะเฮีย
ใจเย็นเฮีย ไอ้มันเอารถถังมาดิเว้ย
อย่าทำเรา
เปิดบัตรมาแล้วเปิดบัตร
ไอ้ขาเราสั่นแล้วเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวขายเฮียก็สั่นเหมือนกันตอนเนี้ย
อ่าค่ะขาเราสั่นแล้ว
ทำไมแกไม่เปิดให้เราดูวะแกยังลืมรักครั้งเก่าวัย29แกยังไม่ได้ใช่ปะ
อะไรนะอย่าถีบเราอย่าพึ่ง
ยังไม่ได้ถีบเลย
ต่อไม่ได้พึ่งเรากันคือแบบมารุมเราแบบสี่ห้าคนอย่างเงี้ยเรา
เดี๋ยวดิ
เจ็บนะ
พูดอะไรนักหนาวะ
อย่าทำเร
เร็ว
เออ
าอย่า
เปิดได้จะเปิดละ
อย่าพูดเยอะดิวะ
ทำไมหรอ
เร็ว
เฮ้ยเสียมันไม่อะไรอ่ะ
เร็วเอาให้เฮียดูนะเร็วเฮียจะไปละ
เฮียจะไปไหนหรอเฮียจะทิ้งหนูใช่ไหม
มึงทิ้งกูก่อนเลยตอนแรกอะ
ที่หนูยัง อุ้มเฮียแบบวิ่งลง
เฮียปั๊บ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นรถผัวมาคนนึง สวย ขึ้นรถผัวมาคนนึงเว้ยเอ้ยไม่ใช่ผัวมันเพื่อนมัน <laughs> ผัวเปล่าวะเฮีย
อย่าทำดีกันเถอะเราไม่อะไร
เองมานั่งตอแหล
เปิดบัตรเปิดบัตร
ไปบัตรเหรอ
งูพิษ
เปิดบัตรเปิดบัตร
คนไหนอะคนไหนจะดูเหรอ
หัวเหลืองหัวเหลืองหมวกเหลือง
หัวเหลืองเนี่ย
มีผมด้วยเหรอ
เร็ว
มีผม
เร็วเถอะอย่า
เองเรียกพวกเรามาคนเดียวเอ้ยอย่าอย่าอย่าฮัลโหล
เร็ว ก็เปิดมาดิ
ฮัลโหลอย่าเพิ่งโนบิ
เปิดบัตรเปิดบัตร
เอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลย
ตะอย่าเพิ่ง
เปิดดิ
เปิดไปเปิดไป
อย่าถ่วงเวลาเฮ้ย
อย่าประวิงเวลา
โนบิตะอย่าเพิ่ง
อย่าตุกติกดิ
ไหนอะไม่เปิดดิอะไหนวะ
เล่นลิ้นน่ะเล่นลิ้น
เอา
อย่
หน่อย
เอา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 
า
ไม่มีอะไรวะไม่เปิดอะ
จะใช้กำลังอย่างเดียวเลยใช่ปะคนเนี้ย
เปิดมาดิเหอะ
เปิดดิ
จะใช้
ไม่ไหวละ สั่งมาเลย
เปิดบัตรหน่อยนะไหม
เปิดบัตรได้ยังไง
จะใช้กำลังใช่ไหม
อ้าว
เฮ้ยมีใครมีน้ำมันให้ยืมบ้างวะน้ำมันมันมีขายปะ
รถไหนวะ มันต้องไปซื้อปั๊มเลย
คันนี้ขึ้นได้ปะวะเฮ้ยคันนี้ขึ้นได้เว้ย โอเค
เปิดยังไง
โดนเหรอ
เปิดไปแล้วขึ้นใครไม่รู้อะ
ไหนอะ
มัวซองละมัว
ไหนอะ
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ซองละ มันขึ้นทุกคนมันขึ้นทุกคน
เปิดเปิดเปิด
ไม่ใช่ละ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 
อ่า
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราเปิดให้คนนี้ใช่ปะมันก็จะขึ้นคนนี้เออ เราเปิดให้คนนี้มันก็คนนี้ถ้าเปิดให้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยมัน
เอ้ย
คนนี้
ตามพวกมาวะ
ใครมาวะใครมาวะ
เฮ้ยอันนี้
เรา
เอาใคร
ใครเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร
อ๋อ
เอาพวกเราเว้ย เดี๋ยวดิเปิดบัตรนะ
เปิดดิ
ไม่เหรอเอ็งเสียเวลาไหม เอ้ยปล่อยเราไปเถอะ
ไม่สาวแม่งเลยกูสาว
อย่
เฮ้ย
แม่งเลย
าเราโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
โอ๊ต โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตแทงอีหนูคนนี้ให้พี่เลย
เจ็บ เจ็บเจ็บ
แทงเลยแทงเลย แทงให้มันตายเลยเว้ย
อย่าแทงอย่าแทง
แทงเลยเว้ย อย่าให้มันอยู่รอดเว้ย นางนี่มันชักจะตอแหลกับฉันมากเกินไปละ
อย่าแทง
เอาไม่ให้ตาย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
สวย เอาไม่ให้ตายเว้ย <laughs> ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าแกตกติกกับฉัน
เอ้ยควักควักควัก ควักเหรอควักเหรอ
เฮ้ย เอาไว้ตี
Sorry man
ทำไงก็ได้ให้คนนี้ตาย โอ้ยเชียกูว่าแปลกๆอะ โชว์ไปมือมีด เอาเว้ย ให้เด็กมันดูเว้ยสมาโฮเราแม่งไหวเว้ยว่
เฮ้
ไอ้
า
ย
เหี้ย
มา
เปิดบาทเปิดบาท
แม่ง 51ไม่ไหว51ไม่ไหว
หมดเวลาละ เกียร์ซับไป ใช่ใช่ใช่
ให้เราได้เกิดเถอะแค่นี้ก็หายใจไม่ออกจะกุยเย่แล้ว
<laughs> แกไม่ควรได้เกิด
เกิดเถอะแค่เราก็ได้แล้ว
อะไรนะ
เราเกิด
แกพูดอะไรของแกวะ
ขอให้เราเกิดเถอะเราหายใจไม่ออก
แกตดมาด้วยเหรอ <laughs> นี่แหละสิ่งโรงงานเชือดไก่แล้วเว้ย
แล้วที่เราพูดอยู่มันคืออะไรหรอ
ไม่นะ ไอสัตว์ถอยกัน <laughs> ไอสัตว์อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ามา
ถอยไว้ถอยไว้เฮ้ยมึงถอยดิ
ไอ้เหี้ยลืมไปว่าไก่เขาตั้งมาเราไว้ตรงนี้
เข้ามาน่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอาเว้ยช่วยไก่เว้ยช่วยไก่เว้ย
ไอ้เหี้ย ออกก่อนเว้ยไอ้เหี้ยผิดโรงงาน
ช่วยไก่เว้ยช่วย
ผิดโรงงานไอ้เหี้ย
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
โอเคเว้ย เอาเป็นว่าแกไม่ต้องรอให้นะเว้ยไปมาเว้ยพวกเรา
เว้ยไปเว้ย
เราลองแล้ว อย่าทำเราเถอะปล่อยเราเถอะเรายอม
โอ้ นางเนี่ยแม่งควรอยู่ตรงนี้เลยเว้ย
เรายอมแล้ว
มันเป็นนางงูพิษ
เราไม่อยากเป็นนางงูพิษ
ทำไมอยู่ข้างในนี้เสียงมันโอ่ง
เนี่ยเลยคือเสียงที่แท้จริงของนางนี่นะ
ชุบเราเถอะ
ไม่ชุบหรอกเว้ย
เธอเปิดเผยตัวจริงแล้วสินะอีนางงูพิษ
<laughs> แกโกหกฉันมานานแล้วนะ <laughs> โรงนี้มันกว้างพอหรือเปล่าวะ
ใจ
โอ้ยเฮียตกใจ
เฮีย
ไอสัตว์
จ้าเอ๋เฮีย
เล่นสงูหดเลยมึงเฮ้ย ถ่ายรูปมันลงเดี๋ยว
ไปเว้ยยืนเรียงเว้ย
เรามาประจานมันว่ามันคืองางงูเพชร <laughs> อะไรดำๆมึงไอเฮียระวังนะ <laughs> สัตว์ น่า
ขอฝาก
โอ้
ไอตายเลย มันตายแบบตาไม่หลับ
โคตร badass เลยอะ
ทำเราเลย เรายอมแล้วทำอะไรเราก็ทำเรายอม
ทำอะไรก็ได้เหรอ
มึงหวังนะไอ้บ้านะมึงหวังเหรอ
ให้เรากระโดดเตะปากเราก็ทำได้
เธอสิมานอนตรงตีนเฮาทำไมนี่
นี่
โอ้ย
ทำเสียงดีๆดิ
นี่กูหิวอ่ะเนี่ยนะ
ถ้าเราอยากทำเราชุบเราเถอะเราอยากยืนบ้าง
ทุงๆเลย
ว่าเราไปดีกว่าวะปล่อยน้ำป้าไปนี่แหละ
ไปมองเก็บมาเดินปุ๊บปั๊บมานี่
ไปเว้ยเพื่อน
เราเสียใจ
ไปเว้ยไป
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ไป
นะ
เว้ยกลับเว้ย
ไปเว้ยนางนี่มันหลอกผู้ชายมาช่วยไปเว้ย
ไปเว้ย
กลับเว้ย
เธอเฮียอะไร